ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งค่ะที่มีแปลงหญ้าทะเลรวมกว่า 4,500 ไร่ก็คือที่เกาะมุกนะคะแต่ว่าตอนนี้กลับมีสภาพเสื่อมโทรมไม่ต่างจากที่เกาะลิบงตอนนี้คนในพื้นที่พยายามทุกวิถีทางในการรักษาแปลงหญ้าทะเลที่เหลืออยู่ไปพร้อมๆกับการอนุรักษ์ดูแลพะยูนให้ดีที่สุดค่ะ คุณผู้ชมคะนี่เป็นคลิปภาพพะยูนที่เกาะมุกจังหวัดตรังนักท่องเที่ยวถ่ายไว้ได้ค่ะขณะที่ไปเที่ยวชมพะยูนบริเวณสะพานท่าเทียบเรือ ชาวบ้านเขาบอกว่าพะยูนในภาพนี้ชื่อว่าเจ้าลายค่ะเป็นขาประจำที่มาหากินบริเวณนี้จนชาวบ้านคุ้นเคยตั้งชื่อให้ตามลักษณะหลังของมัน การเที่ยวชมพะยูนที่นี่ไม่อนุญาตให้นำเรือเข้าใกล้กับตัวพะยูนนะคะแต่ว่าสามารถชมได้ที่บริเวณสะพานท่าเทียบเรือหรือว่าที่หอชมพะยูนที่สร้างไว้เท่านั้นเพื่อไม่เป็นการรบกวนพะยูน นี่เป็นกฎที่ชาวบ้านเขาวางร่วมกันค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการสำหรับชาวประมงรวมทั้งผู้ขับขี่เรือที่เข้าใกล้หาดจะต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ชะลอความเร็วด้วย
เราจะมีการเราจะเห็นธงสีเหลืองไหมคะข้างนอกอะค่ะ ตรงนั้นเป็นเขตชะลอความเร็วอะค่ะ เพื่อที่ป้องกันการเกิดอันตรายต่อพะยูนเรือ ทุกลำอะค่ะที่จะเข้ามาหน้าเกาะเนี่ย จะต้องชะลอความเร็ว พอเข้ามาในบริเวณที่มีธงอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เพราะว่าพะยูนเนี่ยเขาจะอยู่แถวๆนี้เขาเข้ามากินหญ้าค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยหญ้าเยอะค่ะเขาก็เข้ามานานๆครั้งเข้ามาทีเขากินอยู่ข้างนอก แต่เดี๋ยวนี้ข้างนอกมันไม่มีหญ้าค่ะเขาก็เข้ามาเล่นตรงนี้ค่ะ เข้ามากินแล้วบางทีก็มาโชว์ตัวอยู่ที่หัวสะพาน ก็เราก็มีการ ทำกันพื้นที่เอาไว้ให้มันนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่นี่ยังมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวรวมทั้งผู้ที่สนใจได้ไปศึกษาแปลงหญ้าทะเลค่ะเพราะว่าเป็นแหล่งอาหารของพะยูนเป็นการให้ความรู้และกระตุ้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ แต่พบว่าระยะหลังหญ้าทะเลที่เคยเป็นผืนยาวต่อกันก็เหลือเป็นแค่หย่อมๆทำให้กิจกรรมศึกษาแปลงหญ้าทะเลไม่สามารถทำได้ต่อหรือว่าต้องเดินไกลออกไปอีกเพื่อไปดู ขณะที่ความหลากหลายของหญ้าทะเลก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดจากหญ้าทะเลที่มีมากกว่า 10 ชนิด ตอนนี้เหลือไม่กี่ชนิดเท่านั้น ผู้ประสานงานมูลนิธิอันดามันประสานเครือข่ายชุมชนชายฝั่งโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดกระบี่และพังงาที่พบพะยูนตายจากเขตใบพัดเรือและเครื่องมือประมงได้ร่วมกันวางมาตรการป้องกันควบคู่กับมาตรการของรัฐเพื่อป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะอย่างเช่นการกำหนดเส้นทางเดินเรือความเร็วและเครื่องมือประมงที่ปลอดภัยกับพะยูน
เครือข่ายชายฝั่งเนี่ยรวมทั้งผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าจำเป็นจะต้องเล่นเรือเนี่ย ก็ให้เล่นเรือในร่องน้ำ นะครับอย่าออกสเปะสปะมากแล้วก็ ในกรณีที่เข้าใกล้แหล่งหญ้าทะเลเนี่ยขอให้ชะลอความเร็วเรือ คือความเร็วเรือที่เราคิดว่าพะยูน คุ้นเคยเนี่ยก็จะอยู่ที่ไม่เกิน15 นอต
อืมแต่ปกติเขาจะวิ่งกันเท่าไรอะคะ
ถ้าสปีดโบ๊ทพุ่งเลย
อืม
<laughs> มันเร็วเกินไป
อืม
แล้วก็ แต่ว่าถ้าเป็นในร่องน้ำเนี่ยพูดถึง20 นอตได้ หมายถึงร่องน้ำหลักนะครับ
อือฮึ ค่ะ
คืออย่าลัดร่องน้ำ
อืม
คือเวลาน้ำขึ้นบางทีเราลัดนะครับ ถ้าลัดเนี่ย ความเร็วเรือควรจะลดลง5 นอต 7 นอต
อืม
แต่ถ้าอยู่ในร่องน้ำเนี่ยคุณก็วิ่ง15 นอต 20 นอต
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไปสำรวจข้อมูลประชากรพะยูนในประเทศไทยค่ะพบว่าตอนนี้มีอยู่ 282 ตัวถือว่าเป็นสัตว์ทะเลที่ใกล้สูญพันธุ์ในทะเลไทย ทำให้การวางมาตรการดูแลก่อนที่จะสายเกินแก้กลายเป็นเรื่องสำคัญค่ะที่คนในพื้นที่และผู้อนุรักษ์ต้องการให้เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน